อัตราค่าตอบแทนของเทศบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลนะครับ รวมถึงประธานสภา รองประธานสภา เลขานุการสภา เลขานุการนายกที่ปรึกษา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาได้รับอัตราค่าตอบแทนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็นการอัปเดตฉบับล่าสุดที่เขาใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็เป็นระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะครับ ว่าด้วยเงินเดือนค่าตอบแทน ในส่วนของเทศบาลนะครับ ตำแหน่งต่างๆ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ตรงนี้เราไปดูในเอกสารแนบท้าย ฉบับนี้นะครับ ว่าเขา มีอัตราค่าตอบแทนกันเท่าไหร่บ้างนะครับ เรามาดูนะครับว่าในตารางเนี่ยนะครับ ในตารางแรกนะครับ เป็นอัตราเงินเดือนและค่าตอบแทนนายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรีนะครับ ซึ่งแต่ละเทศบาลเนี่ยไม่เท่ากันนะครับคุณผู้ชม เป็นการ เขาดูที่เงินรายได้ของเทศบาล รายได้เยอะค่าตอบแทนก็เยอะตามนะครับ ซึ่งเงินรายได้ของเทศบาลเนี่ยเขาก็หมายถึงรายได้ตามงบการเงินประจำปี นะครับ ซึ่งเป็นของปีงบประมาณที่แล้วมานะครับ แล้วก็ไม่รวมถึงเงินกู้ เงินสะสม เงินอุดหนุนทุกประเภทนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาใช้เป็นฐานในการคำนวณอัตราเงินเดือนและค่าตอบแทนนะครับ อ่ะ เรามาดู เริ่มแรกนะครับ เริ่มแรก ถ้า รายได้ของเทศบาลไม่เกินหนึ่งล้านบาท นะ ไม่เกินหนึ่งล้านบาท นายกจะได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดสิบ บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง สองพันหนึ่งร้อย ค่าตอบแทนพิเศษ สองพันหนึ่งร้อย รวมแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ รายได้ไม่เกิน สาม ล้าน ได้รับเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง สองพันสามร้อย บาท ค่าตอบแทนพิเศษ สองพันสามร้อย บาท รวม หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถ้ารายได้ สามถึงห้า ล้าน ก็จะได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย เงินประจำตำแหน่ง สองพันห้าร้อย บาท ค่าตอบแทนพิเศษ สองพันห้าร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย นะครับ ต่อมานะครับ รายได้ตั้งแต่ ห้าถึงเจ็ด ล้าน จะได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งกับค่าตอบแทนพิเศษเนี่ย เดือนละ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาท รวมเป็น สองหมื่นเก้าร้อย บาท ถ้ารายได้ตั้งแต่ เจ็ดถึงเก้า ล้านบาทนะครับ จะได้รับเงินเดือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บวกค่าตอบแทนประจำตำแหน่งค่าตอบแทนพิเศษอีกเดือนละ สองพันแปดร้อย บาท เป็น สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ ถ้าเกิน เก้า ล้านไปจนถึง สิบ ล้าน เงินเดือน หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย เงินตอบแทนพิเศษตอบแทนประจำตำแหน่งอีกเดือนละ สามพัน เป็น สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท รายได้เกิน สิบ ล้าน แต่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ล้านนะครับ จะได้รับเงินเดือน สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท เงินประจำตำแหน่ง สี่พัน ตอบแทนพิเศษ สี่พัน รวมเป็น สามหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ยี่สิบห้า ล้านขึ้นไปถึง ห้าสิบ ล้าน เงินเดือน สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งกับค่าตอบแทนพิเศษเดือนละ หกพัน เป็น สี่หมื่นแปดร้อย บาท ถ้ารายได้ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้าน เงินเดือน สามหมื่น บาท นะครับ ค่าตอบแทนพิเศษ ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งเดือนละ แปดพัน เป็น สี่หมื่นหกพัน บาท รายได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง สามร้อย ล้าน เงินเดือน สี่หมื่นห้าพัน ค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง ค่าตอบแทนพิเศษอีกเดือนละ เก้าพัน บาท เป็น หกหมื่นสามพัน บาท ถ้ารายได้เกิน สามร้อย ล้านเนี่ย เงินเดือน ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบ บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง ค่าตอบแทนพิเศษอีกเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท รวมเป็น เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบ บาท อันนี้ในส่วนของนายกเทศมนตรีนะครับ เรามาดูรองนายกเทศมนตรีกันบ้างนะครับ รองนายกเทศมนตรีเนี่ย รายได้ของเทศบาลไม่เกิน หนึ่ง ล้าน ก็จะได้รับ เงินเดือนนะครับ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง ค่าตอบแทนพิเศษเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท รวมเป็น แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท ถ้ารายได้เกิน หนึ่ง ล้านถึง สาม ล้าน เงินเดือน หกพันสามร้อยหกสิบ บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง ค่าตอบแทนพิเศษเดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยี่สิบห้า บาท รวมเป็น เก้าพันแปดร้อยสิบ บาทนะครับ ต่อมานะครับ รายได้เกิน สาม ล้านถึง ห้า ล้าน ก็จะได้รับเงินเดือน เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ บาท เงินประจำตำแหน่ง เงินตอบแทนพิเศษอีกเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบ บาท รายได้เกิน ห้า ล้านแต่ไม่เกิน เจ็ด ล้าน เงินเดือน แปดพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง ค่าตอบแทนพิเศษอีกเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบ บาท รายได้เกิน เจ็ด ล้านแต่ไม่เกิน เก้า ล้าน ได้รับเงินเดือน เก้าพันหกร้อย บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง ค่าตอบแทนพิเศษอีกเดือนละ สองพันหนึ่งร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ถ้ารายได้เกิน เก้า ล้านแต่ไม่เกิน สิบ ล้าน จะได้รับเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบ บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง ค่าตอบแทนพิเศษอีกเดือนละ สองพันสามร้อย บาท เป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท รายได้เกิน สิบ ล้านแต่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ล้าน จะได้รับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งค่าตอบแทนพิเศษอีกเดือนละ สามพัน บาท เป็น สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท รายได้เกิน ยี่สิบห้า ล้านแต่ไม่เกิน ห้าสิบ ล้าน จะได้รับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบ บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งค่าตอบแทนพิเศษอีกเดือนละ สี่พันห้าร้อย บาท รวมเป็น สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบ บาท รายได้เกิน ห้าสิบ ล้านแต่ไม่เกิน ร้อย ล้าน เงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เงินประจำตำแหน่งเงินค่าตอบแทนพิเศษอีกเดือนละ หกพัน เป็น สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ถ้ารายได้เกิน ร้อย ล้านแต่ไม่เกิน สามร้อย ล้าน ได้รับเงินเดือน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งค่าตอบแทนพิเศษอีกเดือนละ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เป็น รวมเป็น สามหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบ บาท รายได้เกิน สามร้อย ล้าน ได้รับเงินเดือน สามหมื่นห้าร้อยสี่สิบ บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง ค่าตอบแทนพิเศษอีกเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ก็จะรวมเป็น สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบ บาท นะ อันนี้เป็นเงินเดือน ค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง และค่าตอบแทนพิเศษรองนายกเทศมนตรีนะครับ ทีนี้เรามาดูค่าตอบแทนรายเดือนของ ประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล เลขานุการนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีกันบ้างนะครับ เขาก็แบ่งตามเกณฑ์รายได้ของเทศบาลเช่นเดียวกันนะครับ มาดูรายได้ไม่เกิน หนึ่ง ล้าน ประธานสภาได้รับ ค่าตอบแทนรายเดือนนะครับ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ บาท รองประธานสภา สี่พันห้าร้อยสามสิบ บาท สมาชิกสภา สามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท เลขานุการนายกเทศมนตรี ห้าพันแปดร้อยยี่สิบ บาท ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาท รายได้เกิน หนึ่ง ล้านแต่ไม่เกิน สาม ล้าน ประธานสภา หกพันสามร้อยหกสิบ บาท รองประธาน ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ สมาชิกสภา สี่พันสามสิบ บาท เลขานุการนายก ห้าพันแปดร้อยยี่สิบ บาท ที่ปรึกษานายก สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาท นะครับ ต่อมารายได้เกิน สาม ล้านแต่ไม่เกิน ห้า ล้าน ประธานสภาได้รับ เจ็ดพัน ห้าร้อยหกสิบ บาท รองประธานสภา หกพันสองร้อย บาท สมาชิกสภา สี่พันแปดร้อยยี่สิบ บาท เลขานายก ห้าพันแปดร้อยยี่สิบ บาท ที่ปรึกษานายก สามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ รายได้ ห้า ล้านถึง เจ็ด ล้าน ประธานสภาได้รับ แปดพันห้าร้อย แปดสิบ บาท รองประธานสภา เจ็ดพันยี่สิบ บาท สมาชิกสภา ห้าพันสี่ร้อยหกสิบ บาท เลขานายก ห้าพันแปดร้อยยี่สิบ บาท ที่ปรึกษานายก สามพันเก้าร้อย บาท รายได้ เจ็ดถึงเก้า ล้านนะครับ ประธานสภา เก้าพันหกร้อย บาท รองประธานสภา เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบ สมาชิกสภากับเลขานายกเท่ากันนะครับ หกพันแปดสิบ บาท ที่ปรึกษา สี่พันสามร้อยสี่สิบ บาท รายได้ เก้าถึงสิบ ล้าน ประธานสภาได้รับ หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบ บาท รองประธานสภา แปดพันเก้าร้อย บาท สมาชิกสภา เจ็ดพันแปดสิบ บาท เลขานุการนายก เจ็ดพันแปดสิบ บาท ที่ปรึกษานายก สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รายได้ สิบถึงยี่สิบห้า ล้าน ประธานสภา หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท รองประธานสภา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท สมาชิกสภา เก้าพันหกร้อยหกสิบ บาท เลขานุการนายก เก้าพันหกร้อยหกสิบ บาท ที่ปรึกษานายก หกพันเก้าร้อย บาท ต่อมานะครับ รายได้ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้าน ประธานสภา หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบ บาท รองประธานสภา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ สมาชิกสภากับเลขานายกเท่ากันนะครับ หนึ่งหมื่นแปดสิบ บาท ที่ปรึกษา เจ็ดพัน เจ็ดพันสองร้อย บาท รายได้ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้าน ประธานสภาได้รับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท รองประธานสภา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท สมาชิกสภา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท เลขานุการนายก หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ที่ปรึกษานายก เจ็ดพันห้าร้อย บาท รายได้ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย ล้าน ประธานสภา สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท รองประธานสภา สองหมื่น สองพัน สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท สมาชิกสภากับเลขาเท่ากันนะครับ เลขานายก หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ที่ปรึกษา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท รายได้เกิน สามร้อย ล้าน ที่ปรึกษาประธานสภาสามเงินเดือนนะครับ สามหมื่นห้าร้อยสี่สิบ บาท รองประธานสภา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ สมาชิกสภา หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ เลขานุการนายก หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ที่ปรึกษานายก หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบ บาท ทั้งตรงนี้นะครับก็คือเงินค่าตอบแทนรายเดือนของประธานสภาเทศบาล รองประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาล เลขานุการนายก ที่ปรึกษานายกนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับรายได้ของแต่ละเทศบาลก็จะแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับ